สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็เนื่องจากว่ามีสอบถามกันเข้ามานะครับในส่วนของ lazada affiliate นะครับซึ่งตอนนี้ ถ้าเป็น affiliate โดยตรงนะครับตัว Data Feed เขาก็ยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าถ้าเราแก้โค้ดแล้วเนี่ยมันจะแท็กได้ไหมนะครับ แต่ว่าก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือว่าเก็บสินค้ามานะครับแล้วก็เอาไปโปรโมทบวกราคานะครับเอาเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ scrape ข้อมูลนะครับของส่วนของ lazada เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แล้วก็มันจะมีในส่วนของรูปด้วยนะครับที่อาจจะต้องมีการปรับแต่งนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าหมวดไหนดีนะครับเอา หมวดไหนดีครับเด็กอ่อนแล้วกันเนาะ ผ้าอ้อมแล้วกัน ตอนเด็กๆลูกชายใช้เยอะมากเลยครับผ้าอ้อมเนี่ย ผมก็ว่ามันน่าจะซื้อง่ายขายคล่องนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าสมมุติว่าซื้อจากเว็บมันจะ คอมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องคอยว่าเขาปรับเปลี่ยนก่อนเนาะ เดี๋ยวสำหรับหน้านี้นะครับก็จะมาดูสินค้ากันนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ผมว่าน่าจะใช้เยอะนะครับเนี่ย ดูคนซื้อนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเก็บข้อมูลยังไงเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับเพราะว่า มันโหลดเยอะไหม อ่ะโอเคครับโหเยอะมากนะครับ97หน้า งั้นเดี๋ยวผมลองเก็บข้อมูลหน้าเดียวดีกว่านะครับอยากให้ดูตรงนี้นะครับ ตัว URL นะครับที่จริงเก็บแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคลิกไปตรงนี้เนี่ยมันจะสั้นหน่อยนะครับเราก็ Copy ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปเปิดที่ web scraper ก็คือกด F12 เนาะ โอเคขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวคอยตัวนี้แป๊บหนึ่งอ่ะมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการ เพื่อนๆครับในเว็บเนี่ยในตัวบทเรียนนะครับในกลุ่มเนี่ยผมเอา ไฟล์ตัว map sitemap ไปใส่ไว้ให้แล้วนะครับก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับแต่ว่านี้จะมาแนะนำอีกรอบหนึ่งว่ามันเก็บยังไงนะครับอย่างแรกเราก็ไปที่ create sitemap นะครับ ก็ create ของ LZD นะครับ lazada ครับ URL ก็ URL นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะไปเปลี่ยนเป็น URL อื่นนะครับหรือว่าจะแก้ไขเป็นหน้านั้นหน้านี้อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถแก้ไขได้นะครับก็มาเปลี่ยนตรงนี้เอานะครับเวลาแก้ก็ไปที่ sitemap เนาะ ยังไม่ลืมนะครับ sitemap แล้วก็ตรง edit metadata นะครับแล้วก็ถ้าเป็นอันนี้เราก็ create sitemap ไปเลย โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ อ่ะ add เลยนะครับเราเลือกเป็นลิงก์นะครับ ALL product นะครับ all product นะครับเราเลือกเป็นลิงก์ ครับแล้วก็ select นะครับ มาแล้วนะครับ select มาทุกอันแล้วนะครับแดงๆหมดก็ done select นะครับ แล้วเราก็เลือกเป็น multiple เนาะ เพราะว่าหน้านี้เราจะเก็บหมดนะครับ แต่ของ Lazada เขาก็ถ้าเก็บสินค้าเองนะ ก็จะมีข้อดีคือเราเลือกเป็นคะแนนพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ค่อยเอามาเก็บนะครับ โอเค มาแล้วก็ไปที่ Save Selector นะครับ จากนั้นก็ไปที่ All Product เราก็เปิดเข้าไปสักอันหนึ่ง เปิดอันนี้เข้าไปนะครับ ข้อมูลก็คือชื่อสินค้าเนาะ ราคานะครับ แล้วก็แบรนด์นะครับ ราคาส่วนลดอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะครับ ก็เอาเป็น p name นะครับ product name แบบนี้นะ p name เป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับ อันนี้เป็น text เนาะ ก็ select ไปนะครับ กด done นะครับ ก็มาเช็คดูหน่อยว่ามาไหมโอเคมาเรียบร้อย นี่ก็ save select นี่ก็อันใหม่นะครับ อันใหม่เป็นแบรนด์นะ เขียนถูกไหมเนี่ย ก็เป็น select เป็น text เหมือนกันนะครับ แบรนด์ก็นี้เลือกมากด done select ก็ save เลือกมาอีกนะครับ อันนี้เป็น full price เนาะ นี้ ลองดูหน่อย โอเค ราคามานะครับ อีกอันนึงก็เป็นราคาลด DC price เป็น text เหมือนกันเนาะ อ้าว เนี่ย ถ้ามันจะมีอยู่นิดนึงนะครับ ในกรณีถ้าสมมุติว่าเลือดลากมาโดนภาพแล้วภาพมันจะบังเนาะ วิธีการก็คืออ่ะคลิกไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ select ไป แล้วก็ค่อยมาคลิกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ คลิกออกก่อนนะออกแล้วนะ เมื่อกี้จะเก็บอะไรนะ discount price นะครับ ก็ไป select อีกทีหนึ่งนะครับ ในกรณีถ้าสมมติว่ามันเจอภาพเหมือนผมนะ ก็ทำแบบที่บอกทำเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็คือคลิกไปก่อนแล้วก็ค่อยมาเริ่มใหม่นะ ก็กดตรงนี้ แล้วก็ save selector ชื่อ แบรนด์ ราคาเต็ม ราคาลดแล้วอะไรอีกดีนะ โอเค detail นะครับ P detail เป็น text อันนี้จะเป็น HTML นะครับ เพราะว่าเก็บหมดเลย ก็ select ตรงนี้ โอเค ก็ done ไป ลองดูสิ โอ้ Data ก็มานะครับ เพียบเลยนะครับ ปิดไป โอเค ได้แล้วแบบนี้เรียบร้อย Detail ได้แล้ว อ๋อภาพนะครับภาพยังไม่ได้เก็บ IMAGE 1นะครับ แล้วก็เลือกเป็น image เนาะ จากนั้นก็ไปที่ select ก็จะมีพิเศษหน่อยหนึ่งคือถ้าเป็นภาพนะครับก็ให้เลือกแบบนี้ เลือกอีกทีหนึ่งเลือกอย่างนี้ กดดัน select นะครับ ลองคลิกดูมาไหม ภาพก็มานะครับ80x80 แต่ว่าภาพมัน ผมว่ามันไม่น่าจะใช่ไม่เป็นไรเก็บไปก่อนนะครับ Save Select ไป ภาพผมเก็บแค่3พอเนาะ IMAGE 2 Image ก็ select โอเค กดดัน select นะครับ สังเกตว่าภาพมันแปลกๆนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งนะครับจะได้มาเปรียบเทียบกัน อุ้ยผิดเลย IMAGE เป็น image การโอเคเลือก select ภาพมัน ไม่น่าจะใช่นะครับ อ๋อ ผมว่านี้นะ โอเค ผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับภาพ เราลองเปลี่ยนดูนะครับว่ามาไหมนะครับ เป็น2นะ พรีวิวดูครับอ๋อภาพมานะครับ คือปกติแล้วแท็กของที่สงสัยอยู่นะครับเพราะว่าในส่วนของ Lazada เนี่ยเขา มักจะเก็บภาพแบบนี้นะครับผมก็เลยดูว่ามันแปลกๆถ้าสมมุติว่าได้โค้ดตามเดิมนะครับเนี่ยลอง Element Preview ดูเห็นไหมครับก็จะภาพนี้นะครับ ลอง Data Preview ดูเนี่ยก็จะดึงเป็นภาพมาเหมือนกันเดี๋ยวเราลองดูว่าภาพมาไหมเนาะ Copy นะครับแล้วก็ไปแปะดูยาวนิดนึงนะครับคลิปนี้เพราะว่า ของ Lazada มันอาจจะค่อนข้างเยอะนะครับภาพมาแล้วนะครับ ทำไมอันเล็ก อันเล็กเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีเว็บ BP นะครับ JPG Catalog นะครับเดี๋ยวลองเอาตั้งแต่ Catalog เอาตรงนี้ออกนะครับ ไม่มาเลยแป๊บหนึ่งนะอ๋อนี่ อ๋อ .jpg นะครับ มาแล้วนะครับภาพใหญ่หน่อยนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะครับ ถ้าเอาตัวแคตตาล็อกออกนะครับ ใหญ่บึ้มเลยนะครับโอเคแสดงว่าอันนี้ถูกต้องแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปตัดใน Excel ได้เนาะ โอเคสมมุติว่า image เดี๋ยวผม copy แบบนี้เลยแล้วกัน เพราะว่า น่าจะใช่ตัวนี้แล้วนะครับก็ save selector แล้วก็ไป edit 2 อันที่เหลือนะครับ ถ้าเพื่อนๆคลิกเจอเป็นตัวเลขนะผมว่าก็ใส่ได้เลยนะครับตรงนี้ก็ใส่ไปเป็น 2เนาะเดี๋ยวลอง element อ๋อโอเคใช่ครับ เรียบร้อยก็ save select นะครับแล้วก็เดี๋ยวอันแรกนะครับ edit วางนะครับมันก็ใส่เป็น1นะครับแล้วก็ element preview ดูมันน่าจะแดงตัวนี้เนาะ โอเคแดงตัวนี้ถูกต้องแล้วนะครับก็ save selector ไป เรียบร้อยนะครับของ Lazada ก็จะมีเก็บภาพนะครับภาพ3รูปเนาะแล้วก็มี product นะครับ description นะครับ product price นะครับ ราคานะครับราคาส่วนลดแล้วก็ ตัว หัวเรื่อง ชื่อสินค้านะครับเราก็สเคปเลย เดี๋ยวอันนี้ผมจะไม่ได้เก็บหมดเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปทำใส่ใน Excel ให้ดูนะครับในส่วนของตัวภาพนะครับที่เมื่อกี้ทำให้ดูว่าต้องตัดตรงไหนบ้างนะครับเพื่อที่จะได้ภาพที่ขนาดใหญ่เนาะแล้วก็ชัดนะครับ เอาไปใช้งานเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเก็บมาไหม ขอแป๊บหนึ่งนะคลิปนี้นานหน่อยนะครับเพราะว่า จะได้ดูไปเลยว่าตอนที่เอาไปใช้งานใน Excel เป็นยังไงเนาะ โอเค พอแล้ว ปิด แล้วก็ เดี๋ยวผม Export มาใช้งานนะครับ Export as CSV ดาวน์โหลดนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆเก็บก็อาจจะเก็บนานกว่าผมหน่อยนึงเนาะแต่ว่าต้องดูนะครับว่ามันมาทุกอันไหมเมื่อกี้ลืมดูไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูในนี้เลยนะครับ LZD 001 โอเค โหลดมาแล้วนะครับ ไฟล์นิดเดียวไม่ใหญ่มากนะ LZD 001อ๋อ อันนี้ทำใบเสนอราคาอยู่ครับ <laughs> ขายท่อด้วยนะ Web scraper อันนี้ start URL นะครับ start URL มันจะเหมือนกันทุกอันเนาะอันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ซ่อนไปก็ได้หรือลบไปก็ได้นะครับหายไป อันนี้เป็นชื่อสินค้า อันนี้เป็น URL สินค้า เนาะ ผมจะได้ไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชื่อเนาะเป็นแบรนด์นะครับ แบรนด์ก็จะมาหมดเลยนะ เนี่ยเห็นปะ ถ้าอันไหนแบบว่า อยากเอาออกนะครับ หลาย ๆ ตัวก็ in.th เนี่ยก็อาจจะเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็ อย่างแรก copy ก่อน Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl F นะครับ แล้วก็ replace หา in.th แล้วก็ replace ด้วยค่าเปล่าๆนะครับ ก็ replace all เขาก็จะหายไปแล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วน ของข้างหลังนะครับ ที่สำคัญก็คือจะเป็นพวก detail ไม่เท่าไหร่เนาะเนี่ย เป็นพวกนี้ครับ เห็นไหมครับ ที่มันบางอันก็เป็น JPG เลยนะครับ บางอันก็เป็นแคตตาล็อกนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูนะครับ พวกนี้นะ ภาพนะครับว่ามาไหมนะ มานะครับ แต่ว่าเป็นภาพเล็กมากนะครับ ที่เราจะทำก็คือเราจะเอาตรงนี้ออกนะครับ underscore 80 80 q jpg เห็นไหมครับ ตรงนี้ที่มันจะคล้ายๆกัน เนี่ย เห็นไหมครับ จุด underscore web อะไรพวกนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ ไม่ชัดเนาะเดี๋ยวผมทำให้ดูแป๊บนึงนะ จะได้เข้าใจนะครับ เพราะว่าคือที่จริงแล้วตัวนี้มันเป็นพื้นฐานของการเอาไปใช้งานนะครับ วางนะครับ ตรงนี้นะครับที่เราจะตัดออกนะ อันนี้พอเอาใส่ปุ๊บมันเป็นภาพเล็กใช่ไหมครับ ถ้าเราตัดตรงนี้ออกนะครับ เอา x ออกก่อนหนึ่งอันนะ ตัดเป็นแบบนี้นะครับก็จะได้ภาพใหญ่มานะ ตามสมมติฐานน่าจะได้นะ เดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อนนะครับ ปกติเวลาได้ไฟล์มาเราก็ต้องเช็คนะครับว่า มันเป็นยังไงเนาะ ก็จะได้ภาพใหญ่มาเลยนะครับ ตัวนี้ แต่มันยังมีอีกเช่น เป็น JPG อันนี้ JPG แล้ว อันนี้ก็เป็น JPG แล้ว แต่ว่ามีคำว่า Catalog เห็นไหมครับ มีคำว่า Catalog เห็นไหมครับ ขีดกลาง Catalog Copy ไปก่อน แป๊บนึงนะมาแล้ว Copy นะครับ แล้วก็มาวางให้ดู จะได้เห็นชัดๆนะครับ ปกติเราจะเอา underscore 80 80 ตัวนี้ออกใช่ไหมครับเนี่ยซึ่งเหมือนกันเนาะตัดออกก่อน 1 ชุดนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่มีขีดกลางเนาะแล้วก็ catalog .jpg เนี่ย เดี๋ยวดูภาพกันนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหน อันนี้ภาพใหญ่เนาะไม่มีแคตตาล็อกใช่ไหม อันนี้มีแคตตาล็อกนะครับ ก็จะเป็นภาพเล็กๆเห็นไหมครับก็คือขนาดที่2ของเขาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งถ้าสมมุติว่าผม อุ้ยอันไหนแล้วอันนี้ โอเคถ้าสมมติผมตัดคำว่าแคตตาล็อกตรงนี้ออกนะ แล้วก็มาใช้ตรงนี้นะครับ อุ้ย มานี่โอเค วาง เห็นไหมครับก็จะได้ภาพใหญ่นะครับดังนั้นเราก็ต้องตัดเอง แต่ตัดยังไง <laughs> ถ้าตัดทีละอันเสร็จแน่เลยนะครับเพราะว่ามันช้าเนาะ อย่างเมื่อกี้นะครับผมก็แยกออกมาเป็น2อันเนาะเราต้องตัดอันนี้ออกเนาะเราต้องตัดอันนี้ออกเห็นไหมครับเราก็ทำแบบนี้ครับ copy ในนี้ เสร็จแล้วก็เลือกอันนี้กด Ctrl F นะครับแล้วก็ replace นะครับด้วยข้อความนี้ เป็นช่องว่างเนาะเป็นแบบไม่ใส่อะไรเลยเนาะก็ replace ออก โอเค ก็โค้ดไปเห็นไหมครับหายหมดแล้วแต่ มันยังมีแคตตาล็อกอยู่เห็นไหมครับ ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราเตรียมไว้แล้วเนาะก็เลือกนี้ Ctrl C Ctrl F หาคำว่าแคตตาล็อกนะจ๊ะเสร็จแล้วก็ไม่ต้องแทนด้วยอะไรกด replace all โอเค โค้ดเห็นไหมครับเขาก็จะเป็นภาพขนาดใหญ่แบบที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวเลือกมาดูสักอันหนึ่งสิ ก็แก้3อันเลยนะครับเพราะว่าเราโดด3รูปเนาะ เนี่ยเห็นไหม ได้แล้วนะครับก็ง่ายเนาะ โอเค ง่ายไหมน่าจะง่ายนะอันนี้ก็เป็น image 1เนาะ image 2 image 3ก็ต้องแก้เหมือนกันนะครับถ้าอันไหนมันไม่มีเห็นไหมครับมันก็จะไม่มี image มาให้เห็นไหม คือที่จริงปกติใช้อันเดียวก็พอนะครับถ้าสมมติเอามาเยอะๆเนี่ยบางทีเราก็เนี่ยเห็นไหม อย่าง image 3นะครับไม่มาเห็นไหมครับเพราะว่าบางอันมีบางอันไม่มีนะครับเดี๋ยวดูซิมันมีบ้างไม่มีบ้างจริงไหมนะ ดูก่อน อยู่ไหนล่ะอยู่นี่โอเค อันนี้นะครับลองแปะ นี่ก็ไป เห็นไหมครับที่เขาไม่มี image 2 image 3 มาเพราะว่ามันมี image แค่อันเดียว นะครับคือที่จริงเก็บหลายภาพได้ไหมเก็บได้แต่ว่าบางทีที่มันไม่มีหรือว่ามันไม่เท่ากันเนี่ย บางทีหรือที่มันไม่มีหรือมันไม่เท่ากันเนี่ยนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องงงนะครับก็คือไปคลิกที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ลากมาแบบนี้ ก็จะกลับมาแล้ว บางทีที่แบบว่าเรามันมีหลายอันเนาะหลายภาพเนาะบางทีเราก็อยากเก็บเนาะแต่ว่าบางทีสินค้ามันมีแค่ภาพเดียวไงแล้วพอเอามาเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกันนะครับเราก็เลยต้อง ยิ่งเก็บเยอะก็อาจจะต้องแก้เยอะหน่อยนะครับที่จริงไฮไลท์ก็ได้ แล้วก็ทำการหานะครับ โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้ นะครับ ที่จริงตอนเราหาแล้วเราแทนที่เนาะที่ทำเป็นภาพใหญ่เราก็ไฮไลท์แบบนี้แล้วก็แก้ทีเดียวเลยก็ได้ นะครับ โอเค ก็น่าจะเรียบร้อยอันนี้ก็ปิดไปนะครับไม่เซฟ อ๋ออันนี้เครื่องเชื่อมผมเองผมขายเครื่องเชื่อมด้วย <laughs> ไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ว่าจะซื้อก็ได้นะครับมีขาย <laughs> โอ้โฆษณาแฝงสุดๆก็อันนี้ก็ของ lazada นะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้หมวดอื่นเนาะเดี๋ยวอยู่ไหนแล้ว อยู่นี้นะครับถ้าสมมุติว่าอยากได้หมวดอื่นนะครับเวลาที่ ไฟล์มีให้โหลดแล้วเนาะแล้วก็ในส่วนของ lazada นะครับถ้าอยากได้หมวดอื่นนะครับหรือว่าไปเก็บข้อมูลอันอื่นนะ อย่างสมมุติว่าเป็นทีวีเนาะทีวีและอุปกรณ์ LED นะ เพื่อนก็มาที่หน้านั้นๆนะครับแล้วก็ ที่จริงผมชอบให้มัน URL สั้นหน่อยอ่ะมันดูง่ายดีนะครับก็ copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็คือที่จริงมันยาวก็เก็บได้แต่ว่า เน้นสวยงาม <laughs> ก็ไป edit metadata นะครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้แทนนะครับ วางครับก็ save sitemap นะครับแล้วก็ escape ได้เลย ตึ้งไปนะครับเขาก็ จะทำงานคล้ายๆกับของเดิมของเรานะครับก็คือเข้าไปแต่ละอันแล้วก็เก็บแต่ละหมวดหมู่เลยนะครับ เก็บแต่ละสินค้าเลยนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับก็เก็บมา ทั้งนี้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆแบบว่าอยากได้ข้อมูลตัวอื่นเพิ่มนะครับก็ สามารถลองสร้างตัว sitemap ของตัวเองแล้วก็ลองเก็บดูก็ได้นะครับที่จริงเราก็ไม่ยากความตั้งใจผมคืออยากจะให้ใช้ตัว web scraper เป็นนะครับเพราะว่าตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คือจะเป็นในส่วนของ iMacro นะครับซึ่ง น่าจะมีแนะนำต่อไป นะครับเนี่ยข้อมูลมาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับคล้ายๆกันเลยเห็นไหม underscore แบบนี้นะครับ คือที่จริงผมก็ไม่รู้เพราะว่าเพิ่งมาดูใหม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าของเดิม Data Feed ไม่มีแต่ว่าเราก็ต้องสังเกตนิดนึงเนาะเนี่ยพวกแคตตาล็อกลองตัดดูนะครับ เพราะว่า โปรแกรมเมอร์น่าจะเก่งแล้วก็โปรแกรมเมอร์น่าจะเก่งมากแล้วก็เขาก็ใส่พวกรายละเอียดพวกนี้มาทำให้เราอ่านออกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบลงแล้วแล้วก็เพื่อนๆลองไป ดึงข้อมูลมาได้นะครับ ก็อย่างอันนี้ก็พวกราคานะครับ ราคาเราก็มาปรับบวกเพิ่มเอานะครับ เพราะว่าบางอันมันมีลดราคาเนาะเนี่ยอย่าง 26,900 เหลือ 18,000 อะไรเงี้ยเราก็อาจจะบวกสักเป็น 20,000 อะไรเงี้ยครับ เท่านั้นเอง เวลาลูกค้ามาซื้อปุ๊บเราก็ไปสั่งแล้วเราก็เอาไปส่งนะครับ ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมีคลิปอื่นอีกนะครับ ก็จะเอามาเพิ่มให้เรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ